ใครจะคิดกับเราอย่างไรก็ตามโยม อย่าไปหลง อย่าไป แคร์คำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป จนเอามากลับทำร้ายตัวเราสิโยมเอ้ย ชีวิตของคนเรามันไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือปากของใคร แต่มันอยู่ที่การกระทำตัวของเราเท่านั้นโยม เออดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่การกระทำตัวของเรา นะเพราะฉะนั้นให้เรารีบเร่งสร้างไปเถอะโยมนะ เอ่อทำคุณงามความดีทำประโยชน์ทำงานทำการตามภาษาของเราโยมนะ ใครจะว่าเราบ้า เอ่อก็ให้เขาว่าไป ใครจะว่าเราเป็นโรคประสาทเป็น <laughs> อะไรก็แล้วแต่เขา เออนะกิจ้องท่าเอ้ยก็เอ้ยกิท่าเต้านะ เออเปียมนึเมือดมนึโยมนะ ปากของคนนะมันก็คิดไปต่างๆนานาเลย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้ความจริงอะไร อืม ความจริงเป็นอย่างไรก็ไม่เคยรู้นะ ด่าไว้ก่อนนะฮะ ตำหนิไว้ก่อน ผิดไว้ก่อน ยังไงก็ตาม เออ ใครไม่ทำตามใจเรานี่ โอ้ ผิดไว้ก่อนแน่นอนเลย นะ นี่แหละคนเราโยมเป็นปกติธรรมดา เออ เขาว่าเรามันก็บาปเขา <laughs> เออ เราไม่เคยได้ไปโกรธไปเคืองอะไรเขา เขาทุกข์เองโยมนะ เชื่ออาตมาโยม พวกแบบนี้อยู่ไม่เกินร้อยปีเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว <laughs> เจริญพร